ดนตรีกันบ้างครับ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับได้ร่วมกับวิทยาลัยดนตรี มหาวิทยาลัยรังสิตจัด Thailand Jazz Workshop เน้นการพัฒนาศักยภาพด้านดนตรี เพื่อหนุนให้เยาวชนไทย สามารถไปต่อได้ไกลสู่เวทีดนตรีระดับโลก ติดตามจากรายงานของคุณสุภชาติสุภเมธีครับ
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตจัดโครงการ Thailand Jazz Workshop อบรมดนตรีแจ๊สระดับประเทศ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 มีเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศเข้าร่วมอบรม 200 คน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่งดนตรีแจ๊สในเดือนเมษายน ทั้งยังเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางดนตรีแจ๊สของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงได้รับการยกย่องไปทั่วโลก
ในดนตรีแจ๊สเนี่ยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการ ให้กับวงนะฮะทุกคนต้องมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะครับ แต่ในความเป็นตัวของตัวเองนั่นนะเขาต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันให้บทเพลงนั้นออกมาอย่างสมบูรณ์ครับ
ดนตรีแจ๊สมีเป็นนิยมในประเทศไทย เพราะว่าในหลวงเป็นนักดนตรีแจ๊สนะคะ
เยาวชนจะได้รับความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับดนตรีแจ๊สที่มีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกา และมีอิทธิพลต่อดนตรีแนวอื่นๆทั่วโลก พร้อมฝึกปฏิบัติจริงกับศิลปินมืออาชีพ แอนโทนิโอ ฮาร์ต มือเดี่ยวแซกโซโฟนและผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีแจ๊สอันดับต้นๆของโลก ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ในรูปแบบแจ๊สคอมโบและแจ๊สบิ๊กแบนด์อย่างใกล้ชิด ฮาร์ตเปิดเผยว่าเด็กไทยมีทักษะการเรียนรู้ที่ดีมีศักยภาพ ส่วนหนึ่งมาจากพระราชาที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีแจ๊สเป็นต้นแบบทำให้ดนตรีชนิดนี้ใกล้ชิดกับคนไทย แต่ปัญหาที่พบคือเรื่องระเบียบวินัยและความตรงต่อเวลา หากจะก้าวสู่มืออาชีพต้องเร่งพัฒนาเรื่องนี้เป็นลำดับแรก
All the students grow really, really fast. So I think the future of jazz in Thailand is very rich.
ด้านเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการบอกว่านอกจากจะได้เรียนรู้มุมมองความคิดของนักดนตรีระดับโลก องค์ความรู้ที่ได้รับยังเป็นการต่อยอดพัฒนาทักษะทางดนตรีให้ดียิ่งขึ้น
ฝึกให้เราแบบ คิดในสิ่งที่ ไม่ได้ทำอยู่ในกรอบ แต่ว่าให้คิดออกนอกกรอบให้เราใช้แบบว่าความคิดอิสระมาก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 เลย
ดนตรีถือเป็นภาษาสากลที่ทลายกำแพงทางเชื้อชาติภาษาเชื่อมโยงผู้คนให้เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดจาหลังเสร็จสิ้นการอบรมเยาวชนทั้ง 200 ชีวิตจะรวมวงแสดงสดร่วมกันในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม ที่ศาลาดนตรีสุริยเทพ วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิต สุภชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน